นายแพทย์ยงยศธรรมวุฒิอชิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กล่าวว่ากรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ร่วมกับกรุงเทพมหานครมอบประกาศนียบัตรรับรองโรงแรมสะอาดด้วยมาตรฐาน3-4 Clean b e Clean Air Clean Food ยกระดับคุณภาพการท่องเที่ยวไทยสร้างความมั่นใจให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ โดยมีผู้บริหารจากหลายหน่วยงานรวมถึงผู้ประกอบการโรงแรมเข้ารับมอบประกาศนียบัตรจำนวน99แห่งในพื้นที่19จังหวัดทั่วประเทศอาทิกรุงเทพมหานครอยุธยาสุพรรณบุรีราชบุรีเพชรบุรีการจนบุรีรวมถึงจังหวัดท่องเที่ยวสำคัญอย่างชนบุรี โครงการ3-4เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี2566โดยกลมวิทยาศาสตร์การแพทย์มุ่งเน้นตรวจสอบคุณภาพความปลอดภัยของโรงแรมใน3ด้านหลักได้แก่ก e ิ่นเบสตรวจสอบการปนเปื้อนของตัวเลือดในห้องพักกล e ่น Air ตรวจสอบเชื้อรีจีโอเนล่าในระบบน้ำ c ครื n f o ฟูตรวจสอบเชื้อโรคอาหารเป็นพิษและโนโรไวรัสเพื่อสร้างมาตรฐานด้านสุข,ขอ,อนามัยและทำให้โรงแรมเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับนักท่องเทียเท่ยวผมเชื่อว่าโรงแรมที่เข้าร่วมโครงการหรือสถานประกอบการต่างๆที่เข้าร่วมโครงการกับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์น,นะครับเมื่อ <c oughs> ได้รับใบเซอร์ติฟิเคตไปแล้วเนี่ย เหล่านี้จะอยู่บนหน้าเว็บจะอยู่ตรงฟรอนต์เช็คอินหรืออะไรอย่างนี้อย่างเสมอนะครับไม่ว่าท่านไปที่ภูเก็ตท่านไปที่สมุยท่านก็จะเห็นแบรนด์อของ กรมวิทย์ร่วมกับสมาคมธุรกิจท่องเที่ยว er, หรือแบรนด์ของกรมวิทย์ร่วมกับทางกรุงเทพมหานครร่วมกับทางสมาคมโรงแรมนะครับเราจะทําแบรนด์พวกนี้ไปด้วยกันเพื่อที่จะทําให้ผู้ประกอบการนะครับได้นําไปใช้ประโยชน์ให้ได้จากการทํางานร่วมกันครับส่วนในเรื่องของโฮสเทลในเรื่องของอพาร์เมนต์ะเล็กๆนั้นเรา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 ยังเรายังไปไม่ถึงด้วยด้วยข้อจํากัดด้วยข้อจํากัดการทางานของเราเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเบื้องต้นนี้ผมิว่าเราขอมาทํางานในพื้นที่ที่ ได้รับอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ประกอบกิจการโรงแรมแลวผมก็คิดว่าความร่วมมือหรือว่าพลังเนี้ยมันก็จะได้คุ้มค่าสาหรับในเรื่องของการการลงไปบริบาหารจัดการนะครับที่ผ่านมากรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ได้มอบประกาศานียบัตให้โรงแรมที่ผ่านเกณฑ์มาแล้วกว่า160แห่งในจังหวัดท่องเที่ยวหลักเช่นภูเก็ตกระบี่และพังงาและอย่างขยายการประเมินสู่จังหวัดอื่นๆตามแนวโน้มจังหวัดนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้น ความร่วมมือครั้งนี้สะท้อนถึงความจริงจังของภาคส่วนต่างๆในการบูรณาการการยกระดับมาตรฐานโรงแรมไทยไม่เพียงสร้างความเชื่อมั่นแก่นักท่องเที่ยวแต่ยังช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของประเทศอย่างยั่งยืน